กินปลากุเเลครับ
บ่ เอากินให้เบิ่งจากบาทเลยนะ
นี่เด้อบ้านเฮาบ่มีเด้
บ่
บ่เป็นปลาซิวอ่าวเด้ครับนี่ครับปลากุเเลปลาทะเลเด้ครับนี่
บ่ คันผมบ่รู้ผมก็สิเอิ้นปลาซิวอ่าวบ้านผมแล้ว
มาแต่เกาะสีช่างหมดเด้นี่
บ่ กินสดๆเลยมาครับ
เอ้ยม่วนจังซี่นะ
เอาสาธิตให้พี่น้องเพิ่น เบิ่งจะค่ำก่อนนะเอา โอ้พูดอ่ะคืออ้ากว้างเลยวะ
ครับ
ที่สุดเลย
อืมครับ
กินกับหยัง
ใบตั้งโก
บ่
อืม
บ้านเจ้าเอิ้นซั่นดิ
บ่มาบอกน้ำเพิ่นนี่คือบ้านกูเอิ้นพักขึ้นทรายนะ
บ่ โอ้เอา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 
อยู่ไทยด่วนอยู่
บ่
อืม
เอามาแต่ไสเนี่ยป่า
เกาะสีช่างครับเกาะสีช่าง
บ่
อืม
บ่มีตัวสาหลังบ้านเฮานี่บ่มีตัวเนี่ย
เอานี่
บ่มีเห็นบ่ เออ ครับหัวหน้าละซุมื้อนี้ดังเลยมาครับ
โอ้ยดังแล้วนี่
ดัง
นี่ตั้งแต่สิข้างมอแล้วนี่
แม่นวะโอ้ยเนาะเอาเอาเอา ดังแล้วซุมื้อนี่ เหลือแต่ข้างหมอแล้วว่า